สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ช่องผู้พันขาประจำมีวิธีการที่เราจะใส่น็อตกับเหล็กที่มีความยาวและความลึกของน็อตที่เราจะใช้ ยึดของหรือแขวนสิ่งของต่างๆเนื่องจากเหล็กที่เราเจาะรูนะครับไม่สามารถที่จะใส่นิ้วหรือนำมือเข้าไปเพื่อใส่น็อต แบบนี้ได้เนื่องจากเหล็กมีความเล็กและ มีความลึกของรูที่นิ้วเราไม่สามารถใส่ลงไปถึงได้ก็สำหรับวันนี้ผู้พันมีวิธีการที่จะ นำน็อตเข้าไปและ ทำให้น็อตสามารถยึดเพื่อใช้งานได้ สำหรับวิธีการไปรับชมเลยครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ก็ใช้ไม้แบบนี้ นี่นะครับเป็นไม้ขนาดเล็กไม้ไผ่ หรือ ไม้ต่างๆที่มีความแบน ราบแบบนี้ และนำ น็อตนะครับที่ได้มาใส่แบบนี้ เมื่อเราใส่น็อตไปแล้ว ให้นำ ยางวง เนี่ยนะครับมา มัดเพื่อรัดให้แน่น เมื่อยางวงรัดแน่นแบบนี้ ก็จะทำให้น็อต ของเรา บีบแบบนี้ เพื่อให้แน่นอีกทางหนึ่งเราก็ใช้ยางวงเหมือนกัน รัดน็อตลงไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชม ก็นำ น็อตตัวนี้สวมลงไปในเหล็ก ที่เราจะใช้ยึดกับน็อต เข้ามาในรูแบบนี้ครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น็อตที่เราจะสวมลงไปกับน็อตตัวผู้ เราก็สามารถขยับแล้วก็สอด ยึดได้แล้วครับแบบนี้ นะครับเราก็นำน็อตตัวผู้นี่มา ทำการขันได้เลยครับ น็อตที่เรา ใช้ขันก็จะสามารถใช้ยึดสิ่งของกับเหล็กที่มีขนาดความยาวโดยที่เราเจาะรูหรือว่าใส่น็อตลงไปได้เลยครับนี่ครับแบบนี้ครับ เมื่อเราขันแน่นเรียบร้อย จึงดึงไม้ที่เราใช้ ต่ออยู่นี้ออกได้เลยครับ แบบนี้ครับ ถ้าหากความยาวไม่พอนะครับ ก็สามารถทำการต่อไม้ได้ โดยที่บากและใช้ยางวงรัดต่อกันเข้าไป สำหรับน็อตที่จะยึดกับเหล็กที่ เราไม่สามารถนำมือเข้าไปได้ แต่สำหรับวิธีนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการที่เราต่อไม้และยึดน็อตลงไปได้สำหรับคลิปนี้คงจบรายละเอียดเพียงเท่านี้ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่ชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีมากๆครับ